ครับสวัสดีครับหมอตู่จักรินนะครับ พอดี <coughs> มีคนเนาะที่ consult ปรึก ปรึกษากับเรามา หลายรายเนาะหลายรายที่ มีปัญหาลักษณะที่ว่าบางทีเขายังไม่เคย เข้ามาพูดคุยกับทีมงานของผมเนาะหรือว่าเข้ามาพูดคุยผมก็ ก็จะส่ง รูปหรือว่าส่งข้อมูลให้ว่าปรึกษาว่า ตัดหน้าอกนะครับครับ D ครับ C ราคาเท่าไหร่ยังไงครับ B ราคาเท่าไหร่ไง เออต้องอธิบายก่อนนี้ครับครับ ครับไม่ได้เป็นตัว ตัวบอกว่าเราจะทำวิธีใดนะครับ เช่นบางคนบอกว่าครับ C ต้องกรีดต้องกรีดยาวอย่างเดียวเออไม่จำเป็นนะครับครับ C บางอันก็สามารถที่จะ ทำแผลเล็กได้เนาะหรือว่าครับ B บางคนครับ B บางคนทำแผลเล็กไม่ได้ครับก็ก็ก็มีนะครับเพราะนั้นตัวตัวคับมันเป็นแค่แค่เหมือนกับ guideline การบอกขนาดเฉยๆแต่ว่าปัจจัยที่จะว่าจะผ่าวิธีไหนเนี่ย มันมีปัจจัยหลายอย่างครับหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นความยืดหยุ่นของเนื้อความคล้อยความอะไรหลายๆอย่างนะเพราะนั้นส่วนใหญ่บางทีถ้าถามเข้ามาปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาก็ ไม่สามารถตอบได้เนาะไม่สามารถตอบได้เขาจะพิมพ์ไปบอกว่า เออส่งรูปเข้ามาดูนะคะรับปรึกษาออนไลน์ไหมคะมาดูตัวจริงไหมคะครับคือนึงสุดท้ายแล้วต้องดูตัวจริงหมดแหละครับต้องดูตัวจริงหมดเนาะว่าจะใช้วิธีอะไรนะอย่างที่บอกเต้านมใหญ่ ไม่จำเป็นต้องกรีดยาวทุกเคสนะครับมีหลายเคสที่ทำแผลเล็กได้หรือจะมี ทำแผลเล็กด้วยวิธีที่พิเศษได้นะครับอันนี้ต้องต้องเข้าเข้ามาดูเนาะเข้ามาพูดคุยกันว่า คนไข้ต้องการยังไงหรือยังไง ครับเพราะนั้นขอยืนยันอีกทีนะครับว่าตัวคับนะครับตัวคับไม่ได้เป็นตัวบอกว่า คับนี้ต้องผ่าตัดวิธีนี้นะครับทุกคับทุกคับสามารถผ่าตัดใน แผลเล็กได้แผลใหญ่ได้นะครับ นะครับทุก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 คับเนี่ยใช้เรียกว่าอะไร ทุกคับใช้ทุกวิธี อาจจะได้ผ่าตัดได้ทุกวิธีในในทุกคับนะเพราะนั้นการเลือกให้เหมาะสมเนี่ยต้องดูจากตัวจริงนะดูจากตัวจริงดูจากความต้องการของคนไข้นะครับเพราะนั้นบางทีถ้าไลน์มาถามแล้วคับนี้อะไรไม่ตอบสักทีหงุดหงิดนะทำไมไม่ตอบ อธิบายตรงครับเขาตอบไม่ได้จริงครับต้องต้องต้องเห็นของต้องเห็นตัวจริงเนาะต้องเห็นตัวจริง แล้วเราถึงจะบอกได้ว่าครับเนี่ยวิธีนี้เนาะราคาถึงจะเท่าไหร่เขาจะสรุปไปให้นะครับขอบคุณครับ